สวัสดีครับ ครับพบอีกแล้วนะครับกับทีมงาน Intrend Design ห้องสมุดงานป้ายนะครับเผื่อลูกค้ากำลังจะตัดสินใจนะครับว่ากำลังจะคิดว่าจะทำป้าย เสียงมันซ่าๆนิดนึงนะฮะ กำลังคิดว่ากำลังจะทำป้ายชุดหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ย แต่ยังเลือกวัสดุไม่ถูกว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะเลือกวัสดุอะไรในการทำป้ายนะครับเพราะว่าบางคนบางท่านถ้าเกิดไม่รู้เลยก็ ไม่รู้จริงๆนะครับแต่ทีนี้ก็เราก็เอาพวกงานเก่าๆที่ผมเคยทำมาแล้วก็มาเล่าให้ให้ให้ลูกค้าได้ได้ฟังกันดูแล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดติดตามไปสักครู่ โอเค เสียงชัดเจนไหมครับพอดีวันนี้ จอคอมแตกเปลี่ยนจอใหม่ โอ้แต่เช้าเลยซวยแต่เช้าเลยนะครับจัดใหม่หมดเลย ยุ่งทั้งวันเลยวันนี้นะครับก็เข้าเรื่องเลยนะครับ ปกติป้ายทั่วไปอ่ะนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ย มีงานมีมีรูปแบบป้ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะใช้เป็นป้ายชนิดไหนนะครับ อ่าเสียงชัดไหมครับถ้าไม่ชัดก็บอกหน่อยนะครับ โอเค เพราะว่าจัดออฟฟิศใหม่ครับโทษทีอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ <coughs> ป้ายบางตัวเนี่ยคือลูกค้าเนี่ย อ่าป้ายบางตัวเนี่ยคือลูกค้าเนี่ยสั่งมาแล้วแต่ว่ายังสองจิตสองใจอยู่ว่าเอ้ย จะเอาเป็นเหล็กทำสีหรือจะเอาเป็นสแตนเลสดีนะครับทีเนี้ยคลิปนี้ผมก็มาบอกเอาไว้นิดนึงว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นผมเองนะคือผมทำป้ายที่ร้านผมเองนะ เอ่อผมก็จะใช้หลักทั่วๆไปอะว่าถ้าเกิดป้าย ติด โดนแดดโดนฝนนะครับ <coughs> อยู่ระยะยาวอยู่ข้างบนนะครับแล้ว ไม่ต้องการไปรื้อมันแล้ว <coughs> ผมก็จะบอกลูกค้าไปหรือว่าผมก็จะทำไปผมก็จะทำเป็นป้ายสแตนเลส ทู บี ในกรณีที่ทำสีนะครับคือผมมันจะใช้เป็นเนื้อสแตนเลส ทู บี แล้วก็เอา <coughs> เอาตัวสี <coughs> เพิ่งกินข้าวโทษที <coughs> ผมก็จะใช้พวกสี ทู เค สีอะไรพวกนี้พ่นไปปกตินะครับ อันนี้ในกรณีที่ <coughs> ลูกค้าบอกว่าต้องการใช้นานๆนะครับ คือผมแนะนำว่าเป็นสแตนเลส ทู บี ไปเลยนะครับ แล้วก็ทำสี ทู เค ไป แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าใช้แป๊บเดียวก็ผมก็แนะนำว่าใช้เป็นเหล็กซิงค์ทำสีไปนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า ตัวสีเนี่ยคือมันก็มีสีอีกหลายรูปแบบอย่างผมเนี่ยผมเจอมาก็คือแรกๆผมไม่รู้ไง ผมใช้เป็นเหล็กซิงค์นะครับ แล้วก็ใช้วิธีบัดกรีธรรมดานะครับ บัดกรีตะกั่วธรรมดาอย่างนี้แหละ ต่อขอบธรรมดาเงี้ย แต่ทีนี้พอใช้ไปสักระยะหนึ่งเอ้ยไม่ใช่พอเอาไปทำสีนะครับ ถ้าเป็นสีธรรมดาก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่า <coughs> เอาตัวงานเนี่ยไปทำสีอบความร้อนอ่ะสี powder coat อ่ะนะครับ การบัดกรีเนี่ยมันบัดกรีไม่ได้นะครับ คือถ้าเอาเข้าเตาอบเนี่ยเมื่อก่อนผมมีเตาอบอยู่พอเอาเข้าเตาอบปุ๊บ ก็ไอตัวตะกั่วที่มันบัดกรีมาเนี่ยมันก็จะละลายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา เราจะทำงานอบสีเนี่ยคือสมมุติลูกค้าจะมีงานอบสีเนี่ยก็คือต้องแนะนำไปเลยก็คือต้องสั่งไปเลยว่า ใช้เป็นงานเชื่อมอาร์กอนเท่านั้นในการทำตัวหนังสือนะครับหรือไม่ก็เชื่อมเลเซอร์นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเชื่อมธรรมดาก็ไม่อยู่นะครับ อันนี้คือก็เน้นไว้เลยว่าในกรณีที่ติดนานๆนะครับ แล้วต้องการทำสีก็แนะนำให้ใช้สแตนเลส ทู บี นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าติดไม่นานนะครับ ก็แนะนำใช้เป็นเหล็กซิงค์ทำสีนะครับ ก็พออยู่ที่งบประมาณ แต่อย่างเงี้ยที่ด้านหลังที่ผมเอามาโชว์ให้ดูเนี่ยคือ ผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้าบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ทีเนี้ยถ้าเกิดไม่เคยเห็นก็เอารูปเข้ามาให้ดู เพราะว่ามันก็ <coughs> สามารถเอามาทำงานได้หลากหลายนะครับ อย่างพวกเนี้ยก็เป็นงานพ่นสีสแตนเลส ถ้าเกิดมี สมมติสั่งสแตนเลสสีเงินธรรมดาไปแล้ว นึกลูกค้านึกอยากจะคื้มอกคื้มใจ อยากจะเปลี่ยนสีนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องมันกล้องเอียงคอเอียงตามกล้องเลย <laughs> ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนสีสมมุติติดงานไปแล้ว อย่างลูกค้าผมก็มีคือติดไปแล้วห้าปี แล้ว มันเก่ามาก ทีนี้พอมันเก่ามากปุ๊บเนี่ยก็เอามาให้ผมเนี่ยติดสติกเกอร์ข้างหน้าแล้วก็เอามาให้ผม เขาเรียกว่าเอาไขปลาวาฬปั่นให้มันเงาขึ้นมา อ่า แต่ถ้าเกิดสมมุติถ้าลูกค้าบอกมันก็เป็นสีเงินไงมันเป็นสแตนเลส mirror แต่ถ้าเกิดลูกค้าบอก เอ่อฉันต้องการให้มันมีสี rose gold สีพิเศษนู่นนี่นั่น ก็ถ้าเกิดว่าเป็นสแตนเลสสีเงินเงานะ ก็ สั่งสีพวกนี้ไปพ่นได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยผมพ่นมาแล้ว คือพ่นหนาก็ไม่ได้พ่นหนาก็เยิ้มพ่นบางก็สีไม่สม่ำเสมออันนี้แค่สีทองนะถ้าเกิด ทองแดงไม่รู้จะเป็นยังไงยังไม่เคยพ่นแต่แต่ถ้าเกิดว่าพ่นบ่อยๆมันคงชินแหละนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยพ่นหรือลูกค้ายังไม่เคยทำและอยากจะลองเปลี่ยนแนวดูให้มันดูแบบสมมุติมีสแตนเลสเงินอยู่แล้วอ่ะก็อยากให้มันดูมีความหรูหราเพิ่มมากขึ้นก็ บอกเปลี่ยนสีก็ได้เป็นสี rose gold เป็นสีอะไรก็ว่ากันไป ใช่ไหมมันก็จะดูหรูขึ้นนะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงนะครับแต่ไม่รู้ว่าร้านป้ายจะคิดแพงหรือเปล่าแต่ว่าสีเอาง่ายๆแพงสีมันก็แพงอยู่แหละแต่มัน ชุดหนึ่งอ่ะมันก็ผมพ่นไปตั้งเยอะนะชุดหนึ่งก็พันแปดนะครับก็ ลองดูว่าพันแปดร้านป้ายบางร้านอาจจะคิดค่าพ่นสมมุติพันแปดก็อาจจะคิดค่าทำ ห้าพันอะไรเงี้ยค่าทำสีห้าพัน กันพลาดค่าติดตั้ง สองพัน ก็เลนสองพัน สองพันห้า อันนี้เป็นราคามาตรฐานนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อว่า ยังไงเผื่อลูกค้าจะเอาไปใช้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าติดนานๆเนี่ยผมแนะนำไปเลยว่า อย่าไปเสียดายเลยครับแนะนำให้ใช้เป็นสแตนเลส ทู บี ถ้าเกิดจะทำสีนะแต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าต้องการเป็นสีสแตนเลสก็โอเคก็สแตนเลสไปเลยนะครับแล้วก็ลูกค้าบางบางท่านของผมเนี่ยผมก็จะแนะนำถ้าเกิดอยู่ที่งบประมาณถ้างบประมาณไม่มากก็พาสวูดทำสีนะครับ คอมโพสิตตัด cnc ก็ว่าไปนะครับอะคริลิกทำสีมีมีหลายรูปแบบนะครับแต่อันเนี้ยคลิปเนี้ยที่เอารูปมาให้ดูก็คือว่ามันมีสีสวยๆเยอะนะครับ สี อย่างเงี้ยสีดำสีดำแบบสีลมดำอ่ะนะฮะอันเนี้ยก็สวยนะครับแต่ผมยังไม่เคยทำเลยพอดียังลูกค้ายังไม่เคยสั่งถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งผมจะมารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าผมก็รีวิวทุกงานแหละนะครับ แต่ สีดำเนี่ยคือ มันก็ถ้าเกิดว่ามันมีขี้ฝุ่นเนี่ยมันก็เห็นง่ายเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราพ่นสีเนี่ยต้องระวังนะครับ คือถ้าเกิดว่ามีฝุ่นเนี่ยก็ ไม่รอดนะครับเพราะว่ามันเห็นชัดถ้าเป็นงานมองใกล้ก็ไม่รอดนะครับ อย่างผมผมพ่นเสร็จปุ๊บผมก็ต้อง เอาเข้าห้องห้อง ห้องห้องเขาเรียกว่า ห้องห้องห้องเก็บห้องเลยเก็บไว้ในห้องเลยอะแล้วในห้องนั้นน่ะก็จะกวาดถูก่อนกวาดฝุ่นถูขี้ฝุ่นออกไปนะครับพอเราพ่นข้างนอกคือเราไม่มีเตาเราไม่มีห้องใหญ่ๆก็จริงแต่เวลาเราพ่นเสร็จปุ๊บพ่นปุ๊บยกเข้าไปเลยนะครับยกเข้าไปเลยยกทั้งตะแกรงอ่ะยกเข้าไปเลยนะครับอันนี้จะปลอดภัยแต่ถ้าเกิดพ่น พ่นแล้ว รอให้มันแห้ง อย่าเสี่ยงครับเชื่อผมคือถ้าถ้าเป็นงานธรรมดาก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานแบบพวกเนี้ย คือคุณแนะนำว่าคุณหาห้องไว้เลยคุณจะกั้นห้องด้วย ไวนิลเอาคุณเอาไวนิลมากั้นเป็นห้องหรือคุณจะเอาเศษไวนิลเก่าๆอ่ะล้อมเป็นห้องไว้เป็นปิดตรงเนี้ยเวลาคุณเข้าเสร็จปุ๊บคุณก็ เปิดปุ๊บคุณก็เข้าไปในห้องแล้วคุณก็เอาโต๊ะมีโต๊ะไว้นะแล้วคุณก็เอางานเอาวางบนโต๊ะแต่คุณต้องมีไฟด้วยนะส่องด้วย อย่างเงี้ยรอด ลงทุนไม่ต้องเยอะ อย่างผมเนี่ยผม ผมจะมีห้องรีวิวสินค้าแล้วผมก็จะมีไฟเยอะๆมากๆถ้าเกิดว่าเป็นงานซีเรียสมากๆห้องรีวิวผมว่ามีแอร์มีไฟเสร็จสรรพทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าซีเรียสมากๆลูกค้ามองใกล้มากๆนะครับคือแนะนำว่าให้ยอมสละห้องคือ เอาห้องรีวิวอ่ะคือเหมือนออฟฟิศเรานี่แหละอันนี้คือผมว่าที่คือร้านผมมันติดถนนใหญ่ไงมันไม่ได้ว่าร้านมันมีแบบเข้าไปลึกๆอะไรเงี้ยมันที่มันแพงไงผมก็เลยต้องใช้ที่ของผมให้เกิดประโยชน์มากที่สุดก็ มีห้องปุ๊บก็ใช้ได้หลากหลายแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะพ่นสีลักษณะแบบนี้คือ พ่นเสร็จปุ๊บ ใส่ตะแกรงเหล็กไว้ใช่ไหมใส่ตะแกรงเหล็กไว้พอถือได้อะสักห้าสิบเซนน่ะส่วนตัวผมมีตะแกรงเหล็กหลายหลายอันผมก็ ผมจะคำนวณก่อนไงว่าเอ้ยงานทั้งหมดเนี่ยวางตะแกรงเหล็กได้หมดหรือเปล่าถ้าวางได้หมดก็ เอางานวางตะแกรงเหล็กเลยแล้วพ่นเป็นพ่นชุดใครชุดมันเลยแล้วก็โต๊ะวางได้ก็ไปวางไว้บนโต๊ะคือพ่นเสร็จปุ๊บยกทั้งตะแกรงแล้วก็ไปเลยยกเสร็จปุ๊บไปเลยแต่หลังๆถ้าเป็นงานซีเรียสระดับแบบเนี้ยพวกเนี้ย ไม่รอดผมลองแล้วผมต้องพ่นในห้องเลยห้องห้องปลอดฝุ่น แบบนั้นนะครับเชื่อผม ยอมยอมยอมเสียแต่พื้นเนี่ยคือพอพ่นเสร็จปุ๊บพื้นผมเป็นกระเบื้องด้วยผมก็ต้องเอาทินเนอร์มานั่งเช็ด เช็ดนู่นเช็ดนี่เช็ดองเช็ดแอร์อะไรเงี้ยแต่ในห้องผมก็จะมีไฟสาดเอาไว้เยอะพอสมควร ก็ลองดูนะครับเผื่อว่าเป็นประโยชน์อย่างพวกเนี้ยก็มีหลากหลายสีนะครับแล้วก็เผื่อคุณลูกค้าตัดสินใจก็ ที่บอกนะคือถ้าเกิดว่างานภายนอกตากแดดตากฝนแนะนำว่าสแตนเลส ทู บี ไปเลยสแตนเลสที่ไว้ทำรางน้ำอ่ะแต่ถ้าเกิดอยู่งบประมาณไม่เยอะก็ ลดระดับวัสดุลงแต่จริงๆนะถ้าเกิดผมเป็นลูกค้านะถ้าผมงบไม่เยอะนะหรือผมรับงานกับลูกค้านะถ้าลูกค้างบไม่เยอะนะ ผมจะไม่อยากเอางานเหล็ก ไปอยู่ ตากแดดตากฝน ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าลูกค้างบไม่เยอะจริงๆถ้าเป็นเพื่อนร้านป้ายหรือเป็นลูกค้าเนี่ยคือผมแนะนำเลยว่า ให้ พาสวูดก็พาสวูดไปเลยครับอะคริลิกก็อะคริลิกไปเลย หรือไม่ก็ ตัวไอ้แผ่น composite ตัดก็ตัดไปเลยผมจะแนะนำแบบนี้ไปเลยนะผมจะไม่แนะนำเหล็กซิงค์ยกขอบแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้า ยอมจริงๆก็เราก็บอกไปว่าสอง สอง สามปี สนิมมาแน่อันนี้ผมบอกลูกค้าตรงๆเลยว่าแบบนี้ ในกรณีที่ลูกค้าเขาจะใช้จริงๆแต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกขอมีราคาขยับขึ้นได้หน่อยนึงก็ถ้าเกิดว่าเราไม่เหนือบากกว่าแรงเราแถมได้เราก็แถมไปราคาในราคาเหล็กอ่ะหรือราคาสแตนเลสนิดนิดหน่อยๆอ่ะเราแถมได้ก็แถมไปเลยคือสบายใจมากกว่าเชื่อผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานยกขอบสูงๆนะก็จำเป็นจะต้องใช้เหล็ก จำเป็นจะต้องมีเป็นการยกขอบหนาๆสักหกเซนอย่างเงี้ยจะมาใช้ เอ่อไอตัว พาร์ทวูด ก็ ไม่มันเปลืองถูกต้องไหมพาร์ทวูดสิบมิลสิบมิลหก หกคือจะสาม สามสิบมิลบวกสามสิบมิลก็แผ่นหนึ่งก็ประมาณเกือบ สามพัน แล้ว ใช้สองแผ่นก็ปาเข้าไป หกพัน แล้วต่อแผ่นใช้ประกบสองแผ่นอย่างเงี้ย ราคาพอสมควร ผมผมว่ายอมเถอะนะครับบอกลูกค้าไปตรงๆว่าเหล็กซิงค์ละกันครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าไม่ได้งบประมาณไม่ได้เยอะก็พาร์ทวูดผมว่าก็โอเคใช้ได้นะครับ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับก็ ให้ ทุกท่านได้ลองดูข้อมูลแล้วกันเพราะว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ที่จะมาติดต่อเราก็อาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลเยอะ นะครับถ้าเป็นร้านป้ายอย่างผมหรือเป็นเพื่อนๆร้านป้ายแนะนำได้ก็แนะนำกันทุกวันแล้วกันมันก็ จะได้ เหมือนกับว่าไม่ต้องมามีปัญหากันภายหลังอ่ะคือทำครั้งเดียวแล้วมันก็อยู่ยาวแล้วก็คุยได้แบบเต็มเต็มปากเต็มคำนะครับก็ประมาณนี้แหละนะแล้วก็อย่างอ่าเดี๋ยวผมเปิดดูลูกทีมงานของผมที่เขาส่งเข้ามานิดนึง ว่า คือรายงานรายงานรายงานผลผลประกอบการ การติดตั้งป้ายไฟที่มีขา ให้ center นะครับอันนี้คือรายงานของทีมงานผมนะ ต้องวัดขนาดหน้างานก่อนอ่ามันมัน มันจะบอกมางี้วัดขนาดหน้างานก่อนแล้วเสร็จแล้วให้เอามาวัดกับป้ายนะครับ หน้างานมีขนาดสมมุติมีขนาดสี่เมตรป้ายมีขนาดสามเมตรนะครับ ก็ให้วัดกับป้ายแล้วก็มาหาจุดศูนย์กลางของป้ายให้ตรงกับหน้างานแล้วก็วัดระยะ ถ่ายออกไปเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบ อันนี้ที่ลูกน้องรายงานมาก็เอาเป็นที่เขาเตือนชีวิตเขานั่นแหละคือ ได้ทั้งคู่ก็คือ เขาก็ไม่ลืมผมก็ไม่ลืมนะครับแน่แล้วก็ คือให้วัดไปด้านละเมตรห้าสิบเมตรห้าสิบเพื่อที่จะยึดขาสองขาอ่ะเขาบอกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกคนนึงก็การลอกแผ่นลามิเนตเก่าให้ใช้ทินเนอร์กัดกาวช่วยนะครับพอดีผมมีงานแก้แผ่นลามิเนตไปติดแล้วมันพองอยู่หน่อยนึงก็เลยไปแก้งานให้เขานะครับแล้วก็ เอาง่ายๆก็เวลาไปติดอ่ะก็เอ้ยเวลาไปแก้ก็คือลอกลอกแล้วก็เอาทินเนอร์ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปตรงกาวให้มันกัด พอมันกัดเสร็จปุ๊บมันก็จะลอกได้นะครับ แล้วก็สองวิธีเช็ดทำความสะอาดสแตนเลสเงาให้ใช้สำลีกับแป้งมัน แล้วก็บัสโซนะครับอันนี้ทีมงานก็รายงานเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับเพื่อนๆแล้วก็ อย่างอื่นยังไม่มีอะไรนะครับ โอเคลองดูนะเผื่อได้ประโยชน์นะครับแล้วก็เหมือนเดิมอ่ากรุ๊ปสมายนะครับสมายกรุ๊ปออฟไซน์เผื่อว่าเพื่อนร้านป้ายสนใจก็ ติดต่อเข้ามานะครับเราก็เป็นกลุ่มที่ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็มีมาตรฐานแบบเดียวกันนะครับเวลาที่จะคุยงานส่งงานกันมันก็ ประมาณว่า สนิทใจกันมากขึ้นกว่าเพื่อนในเฟซนะครับเพราะว่าเพื่อนในเฟซเราก็ไม่รู้เขาอะไรยังไงแต่คือถ้าเกิดว่ามีเป็นกลุ่มเข้ามาให้มันใกล้ชิดกันมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะนะครับก็เวลามีงานเราก็สามารถ คือสบายใจเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กลุ่มมันก็คุยกันตลอดนะครับกลุ่มไลน์ก็คุยกันนะครับมีอะไรก็คุยกันปรึกษากันนะครับในกลุ่มงานงานป้ายนะเป็นร้านทำป้ายนะก็คือเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มนี้แหละไม่ได้ไม่ได้ลงทุนไม่ได้อะไรแค่ เรามาอยู่ด้วยกันก็มีมาตรฐานแบบเดียวกันแล้วก็เวลาไปติดงานก็ คุณให้งานผมผมไปติดให้คุณผมก็ใช้มาตรฐานแบบนี้ผมเอางานให้คุณไปติดคุณอยู่จังหวัดนี้คุณก็ต้องติดมาตรฐานแบบเดียวกับผม ก็นี่แหละมันก็ได้ทั้งสองฝ่ายมันไม่มีอะไรเสียนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับโลโก้ก็ franchise to friend นะครับก็เหมือนเดิม เผื่อว่า มีคนเป็นเหมือนผมสมัยสิบปีที่แล้วนะครับคือมีงานแต่ ไม่มีคนช่วยมีงานแต่ไม่มีเครื่องจักรมีงานแต่ไม่มีเครื่องเลเซอร์ไม่มีเครื่อง cnc ไม่มีนั่งร้านนะครับก็กลุ่มนี้นะครับเป็น franchise to friend ก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็สมัครเข้ามาก็ เราก็มีเครื่องจักรไว้ใช้บริการ ใครสมัครเข้ามาก็ถ้าเกิดมีงานจะตัดเข้ามาด่วนก็วิ่งเข้ามาตัดนะครับผมก็คิดราคาต้นทุนให้เลยนะครับเอาไปบวกต่อได้ ใครอยู่ในกลุ่มก็มีงานปริ้นด่วนเข้ามานะครับถือสติกเกอร์เข้ามาผมก็คิดค่าหมึกให้ถูกๆข้อดีมันก็คือเหมือนคุณมีเครื่องจักรอยู่ในมือคุณไม่ต้องไปซื้อเครื่องจักรนะครับแล้วก็คุณมีงานเข้ามาตั้งนั่งร้านยี่สิบชั้นคุณก็โทรเข้ามาแล้วเราก็นั่งร้านไปให้ตั้งให้คุณก็แทบจะไม่ต้อง คุณไม่ต้องไปเช่านั่งร้าน ก็ทางเรามีให้เช่า โดยที่คุณไม่ต้องไปไปแบกนั่งร้านมาแล้วต้องไปแบกคืนส่งกลับส่งไปส่งมา อันเนี้ยผมเนี่ย เคย เจอปัญหาแบบนี้แล้วผมรู้ดีเลยรู้เช่นเห็นชาติเลย เช่านั่งร้านทียี่สิบชั้น ต้องไปมัดจำเขาเอาไว้ ต้องไปแบกกับแบกเอามา ต้องไปส่งคืน วันเกินวันไปก็โดนหักเงินนู่นนี่นั่น ผมเจอปัญหาแบบนี้มาเยอะ ซึ่งผมมองว่า เอ้ย ถ้าเกิดสมัยก่อนถ้าผมทำใหม่ๆ ผมเปิดร้านป้ายใหม่ๆอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่า มันมีแบบนี้ มันจะเป็นผลดีกับผมมากเลย แก้ปัญหาผมได้ ผมก็คิดว่า แบบเนี้ยน่าจะแก้ปัญหาให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เผื่อว่าเพื่อนๆ ที่เป็นฟรีแลนซ์สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ลองดูนะครับ เผื่อได้ประโยชน์นะครับ คลิปนี้ ก็ประมาณนี้ สวัสดีนะครับ พรุ่งนี้ก็คุยกันเรื่องทั่วไปเรื่องป้ายเรื่องปัญหานะครับ มีอะไรก็ทักแชทมาส่วนตัวได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้ว